สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับติ๊กในช่อง Sukanyaya กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยติ๊กก็จะมารีวิว ว่าหลังจากที่ติ๊กมาอยู่ที่ melbourne เป็นระยะเวลา 6 เดือนแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เก็บเงินพอเรียนต่อไหมแล้วก็จะพูดถึงในเรื่องของรายได้กับค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยติ๊กเคยมีทำคลิปรีวิวชีวิตนักเรียนแบบไม่ขายฝันไปแล้วนะคะ ตอนนั้นเนี่ยน่าจะอยู่ที่ melbourne ระยะเวลาประมาณ 2 เดือนกว่าๆเกือบ3 เดือนนะคะ ยอมรับเลยว่าตอนนั้นเนี่ยมีความเครียดหนักมาก กดดันตัวเองหนักมาก รวมไปถึงมีความสับสนงงงวยในชีวิตตัวเองแบบเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่พอระยะเวลาผ่านไปก็ค่อยๆดีขึ้น ติ๊กจะแบ่งเป็น2 topic ด้วยกันนะคะ เรื่องแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของการเรียน จากที่ตอนแรกเนี่ยค่อนข้างแบบว่าเครียดเพราะมันไม่เป็นอย่างที่เราหวังใช่ปะเพราะว่าแบบเราเจอคนไทยเยอะมากจนเรา fail แต่ว่าพอเราเรียนไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเราได้ up ระดับภาษาไปในเลเวลที่มันสูงขึ้นทำให้เราเนี่ยได้เจอเพื่อนต่างชาติมากขึ้นค่ะทุกคน เราได้มีการใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้น ได้ออกไปเจอเพื่อนมากขึ้น ไป hang out กับเพื่อนไปเที่ยวไปกินข้าวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยทำให้ชีวิตแบบhappy มากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าแบบนี้แหละคือสิ่งที่เราต้องการ การที่ให้เรามีเพื่อนต่างชาติแบบนี้แหละ อยู่ในสังคมที่แบบใช้ภาษาอังกฤษแบบนี้เนี่ยแหละโอเค คือบรรลุเป้าหมายของเราแล้ว ตอนนี้ระยะเวลา 6 เดือนผ่านไปแล้ว ติ๊กก็เรียนจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในระดับ Upper Intermediate Class ค่ะ เย้ ต่อมาในเรื่องของการงานค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่มีความดราม่าในเรื่องของงาน ในเรื่องของเงินที่เราได้รับเนาะ ติ๊กก็ทำการลาออกจากทุกงานไปแล้วใช่ปะช่วงนั้นเนี่ย แล้วก็หยุดพักตัวเองไปแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วก็ได้ไปทำงานกับเพื่อน เปลี่ยนงานไปเป็น housekeeping ค่ะ หลายคนถามติ๊กมาเยอะมากนะคะ ว่าไปเริ่มงานตรงนั้นได้ยังไง คือเริ่มแรกเลยอะเพื่อนติ๊กอะเป็นคนแนะนำให้เนาะเขาก็ไปคุยกับ manager ให้ ซึ่งมันไม่เชิงเป็น manager เหมือนเขาเป็น head ใหญ่ที่แบบดูแลการหาคนการ train คนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อส่งไปตามโรงแรมต่างๆนะคะ ก็ได้เบอร์ติดต่อมาตอนนั้นเนี่ย เราก็ติดต่อเขาไปแล้วก็เข้าไปสัมภาษณ์ ซึ่งสัมภาษณ์เนี่ยก็ไม่ได้แบบเยอะแยะอะไรมากมายนะคะ แล้วก็สรุปแล้วก็คือได้เข้าไปทำ พอทำไปสักพักนึงเนี่ย ก็เหมือนโรงแรมอะเริ่มมีปัญหา มีเรื่องราวมหากาพย์เยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะ จน head คนนี้ที่เป็นคนรับเราเข้ามาเนี่ยเขาลาออก แต่ว่าติ๊กอะก็ยังทำงานที่โรงแรมต่อ แรกๆเราก็ค่อนข้าง happy นะคะ เพราะว่าเงินที่เราได้รับเนี่ยมันสมเหตุสมผลกับแรงที่เราเหนื่อย แต่พอระยะเวลาผ่านไปสักพักที่มันเริ่มมีดราม่าต่างๆเนี่ยปัญหามันก็เริ่มเกิด คือทางบริษัทเนี่ยเริ่มจ่ายเงินไม่ตรงตามที่เราคำนวณเอาไว้ จ่ายเงินผิดบ่อยมาก มันจะมีผิดนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบช่างมันถือว่าแบบเราคำนวณผิดเดี๋ยวจะต้องหักทงหัก tax อะไรนู่นนี่นั่นด้วยทำงาน2 week ติ๊กได้เงินมาประมาณ 800 ดอลนิดๆ คือที่เนี่ยเขาจะจ่ายเงินแบบเป็นทุกๆ2 week นะคะ ติ๊กก็แบบมันไม่ใช่แล้ว มันหายไปแบบค่อนข้างเยอะ ก็เลยไปคุยกับ supervisor ว่าทำไมเงินฉันถึงหายไปมากขนาดนี้ เราก็เอาหลักฐานทุกๆอย่างที่เรามีกับการคิดคำนวณของเราอธิบายให้เขาดูนะคะ คือทุกๆวันหลังจากที่ติ๊กทำงานจบเนี่ยติ๊กจะถ่ายรูปใบงานที่ติ๊กได้รับกับใบลงเวลาของติ๊กเอาไว้ ประเด็นเลยที่ทำให้ติ๊กรู้สึกแบบไม่ไหวแล้วก็คือ supervisor ไม่ช่วยอะไรติ๊กเลยนะคะ เขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสนใจ ไม่ใส่ใจ ไม่ได้แบบเห็นว่าเรามีปัญหา และบวกกับว่าตอนนั้นเนี่ยติ๊กเป็นโควิดทำให้ติ๊กต้องหยุดงานอยู่ที่บ้าน มันเลยทำให้การติดต่อสื่อสารเนี่ยเป็นไปค่อนข้างแบบไม่ smooth อะยาก เราก็แบบแค่ WhatsApp คุยกัน แล้วก็โทรคุยกัน การที่ไม่ได้เจอหน้ากันนะมันทำให้เขาแบบไม่ตามเรา เพราะว่าเขาไม่ตอบข้อความเรานะคะ ทีนี้เนี่ย supervisor ก็บอกเราว่าให้เราอะไปติดต่อ manager เราก็โทรไปหา manager สรุปอ่ะ manager ก็ติดโควิดเหมือนกัน เขาก็บอกว่าเออให้เราส่งหลักฐานนู่นนี่นั่นนะ เดี๋ยวเขาจะคุยกับทางการเงินให้ เราก็ส่งไปสักพักแล้วเราก็รอ เราก็ไม่ได้แบบจี้อะไรเขามาก เราก็มีระยะเวลาให้เขาแบบไปตรวจสอบ ทีนี้พอมันเริ่มงานติ๊กก็ตามไปใหม่สรุปแล้ว manager ลาออกเขาบอกว่าเออฉันออกจากงานมาแล้ว เธอไปตามกับคนที่ยังทำงานอยู่เลย ติ๊กก็กลับไปคุยกับ sup ใหม่ sup ก็บอกว่าเออเดี๋ยวฉันจะตามกับ manager คนใหม่ให้ ซึ่งก็แบบอุ้ยใช้ระยะเวลานานมากจนแบบเออติ๊กขอ contact manager คนใหม่หน่อย จนในที่สุด manager คนใหม่เนี่ยก็ตามให้สรุปแล้วกว่าติ๊กจะได้เงินคืนเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาประมาณเกือบ 3 อาทิตย์อยู่เหมือนกันนะคะ นานมาก แล้วติ๊กก็ทำเรื่องขอย้ายโรงแรมเลยนะคะ ไปทำโรงแรมเดียวกับที่เพื่อนทำเนาะ คือมันจะเป็นแบบนี้ทุกคนเอเจนซี่หนึ่งเนี่ยนะคะเขาจะมีโรงแรมอยู่ภายใต้อำนาจของเขาเนี่ยเออหลาย ๆ โรงแรมเลย ซึ่งถ้าเราอยู่โรงแรมนี้เราจะขอย้ายไปอีกโรงแรมหนึ่งที่อยู่ภายใต้ที่เขาดูแลอยู่เนี่ยมันทำได้นะคะ ถ้า supervisor โรงแรมที่เราจะย้ายไปเนี่ยเออเขายอมรับเราเนาะนั่นแหละแล้วติ๊กก็เลยโบกมือลาโรงแรมเก่าเลยนะคะ มาทำที่โรงแรมใหม่แล้วก็ใกล้บ้านด้วย happy มากกว่าเดิม พอทำไปสักพักเอเจนซี่งานเก่าเนี่ยก็มีการปิดตัวลงนะคะ ปิดตัวลงในที่นี้หมายถึงว่าเขาไม่ทำใน melbourne แล้ว เขาไม่ต่อสัญญากับทางโรงแรมแล้วนะคะ เขาทำเหมือนบริษัทเนี่ยจะกลับไปทำที่ซิดนีย์อย่างเดียวเลยนะคะ ติ๊กไม่รู้ว่าระบบภายในเขาแบบมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า ทีนี้ทางโรงแรมที่ติ๊กทำอยู่เนี่ยเขาก็ทำการเปลี่ยนเอเจนซี่นะคะ พนักงานทุกคนเนี่ยก็เลยถูกโอนย้ายไปอีกเอเจนซี่หนึ่ง โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปทำเรื่องทำราวอะไรให้มันยุ่งยากวุ่นวายเลย แค่กรอกเอกสารตามที่เขาแจ้งเท่านั้นเอง พอย้ายมาเอเจนซี่ใหม่เนี่ยก็โอเคขึ้น งานทุกอย่างเป็นระบบมากขึ้น แล้วก็ค่อนข้างทันสมัยมากขึ้น จากเอเจนซี่เก่าเนี่ยเวลาเราเข้าออกงานเนี่ยเราจะลงเวลางานในแบบในกระดาษนะคะ แต่พอเป็นเอเจนซี่ใหม่เนี่ยทุกๆอย่างสามารถติดตามได้ผ่านแอปพลิเคชันเลย เราเข้าออกเวลางานนะคะ เขาจะมี iPad ให้เราสแกนในห้องทำงาน แล้วก็เราสามารถเช็คชั่วโมงงานได้ในแอปพลิเคชัน เช็คตารางงาน เช็ค shift เช็คทุกอย่างได้ในแอปพลิเคชันหมดเลย แล้วก็ manager เนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบว่าใจดีคุยง่าย ถ้าเราต้องการหยุดวันไหนเปลี่ยนวันเปลี่ยน shift อะไรยังไงเนี่ยเราสามารถคุยกับ manager ได้เลย แต่อะไรที่มันดูเหมือนว่ามันจะดี แต่สุดท้ายทำไปทำมามันก็แบบมีนู่นมีนี่ให้เราจะต้องแบบว่ากังวลขุ่นหมองใจอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ เรื่องการทำงานนี่คือแบบเป็นมหากาพย์ยาวมาก คือมันไม่มีอะไรที่แบบ smooth ไปหมดทุกอย่างเลยนะทุกคน คือแรกๆอ่ะมันก็ดีใช่ปะเพราะว่าเขาจ่ายเราเป็นชั่วโมง คือเราทำเข้า3โมงเลิก3ทุ่มทั้งหมดเนี่ย6ชั่วโมง เขาก็จ่ายเงินเราเป็น 6 ชั่วโมงนะคะ แต่พอทำไปสักพักนึงเนี่ยระบบงานจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา จากที่จ่ายเป็นชั่วโมงก็มาจ่ายเป็นห้อง สมมุติว่าเขาให้เรามา 6 ห้อง 6 ห้องนี้เป็นห้องขนาด king ซึ่งขนาด king เนี่ยเขาจะกำหนดเวลาให้ทำห้องละ 30 นาทีอ่ะ30 นาที เพราะฉะนั้นติ๊กทำไป 6 ห้อง วันนี้ติ๊กก็จะได้เวลาแค่ 3 ชั่วโมง เขาจะจ่ายติ๊กแค่ 3 ชั่วโมง แม้ว่าติ๊กจะทำงานตั้งแต่บ่าย3โมงจนถึง3ทุ่มก็ตาม ยังไงก็จะได้แค่ 3 ชั่วโมง เขาจะจ่ายแค่นี้ แต่บางทีอ่ะมันก็จะหยวนหยวนๆคือมันไม่สามารถ fix หรือบอกอะไรได้เลย มันขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของ supervisor แล้วก็ manager ด้วย บางทีเจอห้องที่มันสกปรกหนักมาก หรือเจอห้องที่มีปัญหามากๆ หรือเกิดมีปัญหาของขาดสต็อกไม่พอหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็คุยกับ manager คุยกับ supervisor ในโรงแรมอ่ะเขาก็จะรู้กันนะคะว่าเออวันนี้มันมีปัญหาจริง ๆ เขาก็อาจจะบวกเวลาเพิ่มให้ให้เวลาเรามากขึ้นอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งก็คือในโรงแรมอ่ะมันคุยกันได้ มันคุยกันง่ายนะคะ supervisor กับ manager อ่ะไม่ได้แบบงี่เง่าอะไรมากมาย และแม้ว่าระบบการจ่ายเงินมันจะเปลี่ยนไปนู่นเปลี่ยนไปนี่อะไรเงี้ย แต่โดยรวมแล้วเนี่ยพอเงินออกมาเนี่ยมันก็ยังอยู่ในช่วงที่แบบเรารับได้นะคะ ก็เลยแบบเออยังคงทำต่อไป ในเรื่องของงานเนี่ยตอนที่ติ๊กเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยอ่ะติ๊กทำแค่งานเดียวเลยนะคะทำแค่ 5 วันต่อสัปดาห์ เฉลี่ยเนี่ยวันละประมาณ 6 ชั่วโมง ติ๊กใช้คำว่าเฉลี่ยนะ เพราะว่าบางวันเนี่ยก็มี 4 ชั่วโมงก็มีหรือถ้าเป็นวันที่ยุ่งมากๆเนี่ยเป็น 7 ชั่วโมงก็มีนะคะ แต่เฉลี่ยแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่แค่ 6 ชั่วโมงเนี่ยแหละค่ะ ต่อมามาในหัวข้อของรายได้และก็ค่าใช้จ่ายนะคะ ถ้าพูดในเรื่องของรายรับของติ๊กนะคะ ติ๊กทำงานเดียวเนาะ และเงินเนี่ยก็จะออกทุกๆ2 week ในทุกๆ2 week ครั้งหนึ่งที่ติ๊กได้เนี่ยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,500 ถึง 1,600 ดอลนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,500 นิดๆนี่แหละ นอกจากว่า week ไหนจะแบบยุ่งมากๆ ก็จะมีไปแตะ 1,600 บ้าง สรุปแล้วรายรับของติ๊กเนี่ยก็จะตก week ละประมาณ 750 ถึง 800 ดอลต่อ week ต่อมาในเรื่องของรายจ่าย แม้ว่ารายรับของติ๊กเนี่ยจะเป็นทุกๆ2 week ใช่ปะแต่ว่าค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมันจะเป็นทุกๆ week เพราะฉะนั้นติ๊กจะแจกแจงให้เพื่อนๆได้ฟังเนี่ยเป็นราย week ละกันนะคะ รายจ่ายที่เป็น fixed cost ของติ๊กเนี่ยหนึ่งเลยก็คือค่าบ้าน ติ๊กจะต้องจ่ายค่าบ้าน 185 ดอลต่อ week แล้วหลังจากที่ไม่ได้ทำร้านอาหารไทยแล้วเนี่ยก็จะไม่มีข้าวกลับมากินที่บ้าน ก็ต้องซื้อกับข้าวซื้อนู่นนี่นั่นนะมาทำกับข้าวกินเอง เฉลี่ยค่าใช้จ่ายที่เข้าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยก็จะอยู่ที่ week ละ 100 ดอลและในแต่ละ week เนี่ยติ๊กก็จะให้รางวัลตัวเองโดยการออกไปกินข้าวนอกบ้าน บางทีก็คือ week ละครั้ง หรือบางทีมีโอกาสพิเศษเนี่ยก็อาจจะเป็น week ละ 2 ครั้งนะคะ แต่ก็จะตกครั้งละ 30 ดอลมื้ออาหารที่เนี่ยราคาเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็จะอยู่แบบว่าประมาณ 12 15 17 18 ไปจนถึง 20 21 25 ดอลแบบนี้เลยนะคะ ไหนเราจะอยากซื้อน้ำไหนเราจะกินของหวานกินขนมอะไรอีก ก็เลยคำนวณไปว่ามื้อนึงเนี่ยติ๊กตกประมาณ 30 ดอลค่าใช้จ่ายหลักๆของติ๊กที่เป็น fixed cost ของติ๊กเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีค่าบ้าน ค่ากิน แล้วก็ค่าซื้อของมาทำกับข้าวนะคะ ต้องบอกเลยว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นอะไรที่อธิบายยากมากๆนะคะ ไม่สามารถมาลำดับได้ทั้งหมดนะว่าวันวันหนึ่งเนี่ยใช้จ่ายอะไรไปบ้างนะคะ สัปดาห์หนึ่งใช้จ่ายอะไรไปบ้าง คือในแต่ละสัปดาห์เนี่ยรายจ่ายเราอ่ะมันแตกต่างกันออกไปนะคะ ขึ้นอยู่กับมีโอกาสพิเศษ มีวาระพิเศษ มีเรื่องจิปาถะนู่นนี่นั่นมากมายแตกต่างกันออกไป คือค่าใช้จ่ายที่ติ๊กได้บอกไปเนี่ยมันเป็นแค่สิ่งที่ติ๊กต้องจ่ายประจำอยู่แล้ว แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะ มันจะมีกิเลสของเราที่เกิดขึ้น อย่างช่วงที่ผ่านมาคือมันเป็นที่แบบหน้าหนาวมากๆ ติ๊กก็ต้องไปซื้อพวกเสื้อกันหนาว พวกเครื่องนุ่งห่มอะไรพวกนี้แล้วอะซึ่งมันก็ไม่ได้ถูกนะ ตัวหนึ่งก็มีแบบ100 ดอล up ไหนจะค่าจิปาถะอื่นๆ ค่าของใช้ สบู่ ยาสระผม เครื่องประทินโฉม นู่นนี่นั่น เครื่องสำอางในสิ่งที่เราอยากได้อีก และไหนจะค่าที่แบบเราออกไปเที่ยวกับเพื่อนด้วย บางทีแบบเพื่อนเลิกเรียนแล้วชวนกันไปกินข้าวอย่างเงี้ย เราก็ไปกินกับเพื่อน ครั้งหนึ่งก็ต้องมีแบบ 20 ดอล 30 ดอลอยู่แล้ว อย่างบางวันตอนไปเรียนตอนเช้าเนี่ยก็แวะซื้อขนมปัง แวะซื้อนมกินตอนเช้าก่อนไปเรียน ตอนกลางวันออกไปตลาดซื้อไก่ทอดกินกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ทุกๆอย่างทุกๆวันเกิดค่าใช้จ่ายหมดเลยนะคะ เราไม่สามารถมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังได้แบบเป๊ะๆๆขนาดนั้นนะคะ week ที่ผ่านมาติ๊กอาจจะใช้น้อย ไม่ได้แบบไปกินฟุ่มเฟือยอะไรเยอะมาก แต่ week นี้ค่าใช้จ่ายติ๊กสูงปรี๊ดเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าติ๊กไปเที่ยว มันจะมี week ที่ติ๊กไปเที่ยว snow มา แล้วติ๊กก็ไป 2 รอบด้วย ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเกินเบอร์ไปอยู่แล้วนะคะ แบบหลายร้อยดอลเลย แบบเนี้ยมันก็ไม่สามารถมาอธิบายต่อ week ได้ปะเพราะว่าติ๊กอะเก็บสะสมเงินจาก week ก่อนๆนะเพื่อมาใช้ใน week นี้ week เดียวนะคะอ๋อและที่สำคัญในระยะเวลา 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยติ๊กไม่ต้องจ่ายค่าเทอมในคอร์ส General English แล้ว เพราะว่าติ๊กจ่ายมาหมดแล้วใช่ไหมแต่สำหรับบางคนเนี่ยเขายังต้องการเงินไว้ส่วนหนึ่งนะเพื่อที่จ่ายค่าเทอมในส่วนที่เหลือด้วย อันนี้สำหรับบางคนก็ต้องไปคำนวณกันดูอีกทีนึงต่อมาในคำถามยอดฮิตที่หลายๆคนถามว่าในระยะเวลา 6 เดือนเก็บเงินได้ไหม ติ๊กต้องถามต่อว่าเก็บเงินเก็บไปไหน เก็บไปทำอะไร ถ้าเป็นในกรณีแรกมาเรียนทำงานไปด้วย เก็บเงินแล้วก็กลับไทยเลยนะคะ อันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเก็บได้แต่ว่าได้ไม่เยอะนะ แล้วก็ไม่ได้กำไรด้วย ไม่ได้ครอบคลุมค่าเรียนด้วย จากการคำนวณโดยส่วนตัวของติ๊กเนี่ยที่ติ๊กลองคำนวณเล่นๆแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่า 6 เดือน ติ๊กมาเรียนแล้วก็ทำงานไปด้วย แล้วก็กลับบ้านกลับไทยถาวรเลย เงินที่ติ๊กเหลือเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 150,000 กว่าบาทนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยยังไม่ได้หักค่าตั๋วเครื่องบินนะ และยังไม่ได้หักค่าของฝากค่านู่นนี่นั่นที่จะต้องแบบอยากซื้อกลับบ้านอีกนะ ซึ่งตอนมาค่าเทอมที่ติ๊กจ่ายไปอ่ะ200,000 กว่าบาท กรณีที่ 2 ถ้าถามว่าเก็บเงินเพื่อส่งตัวเองเรียนต่อได้ไหม อันนี้ตอบว่าได้ แต่ว่าได้นี่ได้ในกรณีผ่อนจ่าย ไม่ได้ได้แบบว่าโอ้ตลอดจบคอร์สเลยนะคะ เพราะราคาเรียนเนี่ยมันเกือบหมื่นดอลเลย บางคอร์สเนี่ยก็เป็นหมื่นสองหมื่นเลยทีเดียวติ๊กจะยกตัวอย่างในกรณีของติ๊กนะคะ ตัวติ๊กเองเนี่ยทำการยื่นเรื่องต่อวีซ่าแล้วก็ลงคอร์สเรียนต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นติ๊กก็จะตอบคำถามเพื่อนๆได้ว่าติ๊กเก็บเงินพอต่อค่าวีซ่า พอทำเรื่องต่างๆได้ในก้อนแรก พอจ่ายค่าเทอมในงวดแรกได้ แล้วก็พอจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับไทยด้วยนะคะ เพราะว่าติ๊กเนี่ยมีกลับไทยไป 1 เดือนเนาะ แล้วตอนนี้คือติ๊กกลับมาที่ออสอีกรอบนึงแล้ว สรุปโดยรวมแล้ว 6 เดือนที่ผ่านมานะคะ ก็ค่อนข้าง happy มากขึ้น ตัวติ๊กเองอะรู้เลยว่าสภาพแวดล้อมเราเนี่ยสำคัญมากๆนะคะ พอได้เปลี่ยนบรรยากาศห้องเรียน เปลี่ยนบรรยากาศการเรียน เปลี่ยนบรรยากาศทำงาน เราก็รู้สึก happy ขึ้นมากๆ สภาพแวดล้อมเนี่ยมีผลต่อจิตใจเรามากๆเลยนะคะ ในเรื่องของปัจจัยการเงินก็มีส่วนด้วยเหมือนกัน พอเราเปลี่ยนงานแล้วเราได้ผลตอบแทนที่มันดีแล้วแบบเราคำนวณแล้วเนี่ยเงินที่เราได้รับเนี่ยมันสามารถ support ตัวเองได้เราก็โอเคแล้วก็ happy นะคะทีนี้สำหรับคนที่กำลังจะมา คนที่กำลังวางแผนจะมา คนที่เพิ่งมานะคะ ก็อยากจะให้วางแผนในเรื่องของการเงินดีๆ 2-3 เดือนผ่านไปเนี่ยเราควรที่จะต้องรู้ตัวเองได้แล้วว่าเราจะเอายังไงต่อนะคะ แล้วก็ให้คุยกับเอเจนต์ตั้งแต่เนิ่นๆว่าเราจะต้องใช้เงินก้อนแรกเนี่ยประมาณเท่าไหร่ และเราเนี่ยก็เริ่มทยอยเก็บเงินได้เลยนะคะ แนะนำว่าให้เราเริ่มทยอยเก็บเงินไว้ตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มมีรายได้เข้ามาเลยนะคะยิ่งเก็บได้เร็วเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีมากๆ ส่วนสำหรับใครที่คิดว่ามา 6 เดือนแล้วก็จะทำงานเก็บเงินเยอะๆ แล้วก็จะกลับไทยเลย อันนี้ต้องบอกว่ามันไม่กำไรแน่นอน มันไม่ได้กำไรในเรื่องของตัวเงินเลย แต่แน่นอนมันได้กำไรในเรื่องของประสบการณ์ การใช้ชีวิต การได้เพื่อน การได้ความรู้อะไรแบบนี้มันได้อยู่แล้วแน่นอน วัตถุประสงค์ของแต่ละคนเนี่ยมันก็แตกต่างกัน ถ้าคนไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินอะไรมาเพื่อเอาประสบการณ์ แค่มาก็ถือว่าคุ้มแล้วกับประสบการณ์ที่ได้รับ แล้วก็ไม่ซีเรียสเรื่องตัวเงินเนี่ยก็โอเค 6 เดือนก็อาจจะเพียงพอแล้วสำหรับบางคนนะคะ อย่างไรก็ตามขีดเส้นใต้ 3 เส้นนะคะ ในเรื่องของรายได้ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลล้วนๆเลย รายรับแต่ละคนก็ต่างกันออกไปแล้ว บางคนได้มากได้น้อยไม่เท่ากัน ค่าใช้จ่ายแต่ละคนก็ต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรสนิยมที่แตกต่างกัน location ค่าบ้านแต่ละคนอ่ะก็ไม่เท่ากันแล้ว ค่ากินต่างๆนู่นนี่นั่นแต่ละคนกินไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายมันเอามาเปรียบเทียบกันได้ยากมากๆ และที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดเลย คือการบริหารเงินของแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย ยังไงเพื่อนๆก็ลองนำไปพิจารณากันดูอีกทีหนึ่งนะคะติ๊กก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ในเรื่องของการเตรียมตัวหรือในการตัดสินใจอะไรได้บ้างเนาะสำหรับคลิปนี้เนี่ยติ๊กก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย